เดตข้อมูลช่วงท้ายตลาดกับคุณนิพนธ์นั่นเองนะคะกราบสวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ เดี๋ยวรอก่อนนะคะตลาดก็กำลัง at close กันแล้วในช่วงนี้กันนะคะ ตอนนี้ก็เคลื่อนไหวอยู่ที่ 1,347 จุดนั่นเองนะคะ บวก 11 จุด มูลค่าการซื้อขาย 87,000 ล้านบาท สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์คะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เป็นยังไงบ้างคะท้ายวันสัปดาห์นี้ค่ะ
ก็เรา ดูเป็นเทรนนะ
ค่ะ
เราไม่ดูเป็นวัน
ค่ะค่ะ
ดูเป็นเทรนวันนี้เกิดอะไรสำคัญขึ้นในสัญญาณทางเทคนิคนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็คือใน time frame month นะครับเริ่มงัดขึ้นนะฮะใน
ค่ะ
MACD ก็สื่อสารว่า อันนี้พูดถึงเส้นนะครับ
ค่ะ
แต่ละกลุ่มมันไม่เหมือนกันเลย
ค่ะ
นะครับ ก็แสดงว่ามันเนี่ยมันดูดีขึ้น
อ่ะ
นะครับตอนนี้สัญญาณซื้อวันนี้เกิดใน ABCD ของ week นะฮะ
ค่ะ
อันนี้เรียกสัญญาณซื้อนะครับซึ่งเป็นสัญญาณแรกนะครับ วันนี้เลยนะฮะคือสัปดาห์นี้นะฮะ
ค่ะ
มีสัญญาณซื้อครบทุกๆเครื่องมือละ
ค่ะค่ะ
เขาแสดงว่าระยะกลางเนี่ยเขาบอกว่าเซ็ตเนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แต่ไม่เป็นนะแต่เราต้องซื้อก่อนที่มันจะเป็น
ค่ะ
ตอนนี้พอมาดูสั้นหน่อยคือ time frame day บอกเป็นขาขึ้นแล้วล่ะแต่ก็ไม่ต้องรีบซื้อนะฮะเพราะว่ามันเข้าเขต
ค่ะ
overbought นะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าขึ้นไปก็แค่อีกไม่เยอะนะ
อืม
ก็จะต้องปรับฐานลงมาอยู่ดีนะฮะ
ค่ะ
การปรับฐานก็ห้ามต่ำกว่า 1,313 นะครับ
ค่ะ
1,320 1,300 เท่าไหร่ก็ได้นะครับ
ค่ะ
แต่ห้ามต่ำกว่า 1,313 นะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นจุดเข้าซื้อนะฮะของคนที่เล่น TFEX นะคือ long future นะครับ
ค่ะ
long future นะครับ
ค่ะ
ส่วนหุ้นเนี่ยแยกแยะเลยนะครับบางตัวเป็นยกตัวอย่าง
ค่ะ
CPF เป็นคลื่น3ของคลื่น week นะ
ค่ะ วีคนะคะ
เซ็ตเนี่ยนะครับถ้าจะเป็นก็เป็น ตัว CPF เป็นคลื่น3ละ ของคลื่น week คือเขาเป็น cycle ที่ไม่เกี่ยวกับเซ็ตนะฮะ ก็สรุปว่าเขาจะขึ้นได้ดีแล้วก็เขามีสัญญาณซื้อในสัปดาห์แรกเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนที่จะถือ CPF ยาวเนี่ยมันเหมือนกับว่าซื้อแล้วถือยาวได้เลยนะ
ค่ะ
ถือยาวเป็นรุ่นไฮเดิมก็ใช้เวลานานนะ อันนี้คนที่จะลงทุนนะครับอันนี้พูดให้ฟังคร่าวๆก่อนนะ
ค่ะ
จะยกตัวอย่างอย่างกราฟอิเล็กทริกเนี่ยเป็นขึ้น1 CPF เป็นขึ้น3นะ แต่กราฟอิเล็กทริกเนี่ยเป็นขึ้น1นะนั้น1อาจจะลงมาทำ2ได้อีกนะครับแต่1ของกราฟยังไม่จบนะ
ค่ะ
ยังอาจจะ มีการปรับฐานนะครับ ก็คือ เรายังไม่รู้ว่าเขาจะขึ้นจบตรงไหนนะครับแต่การปรับฐานก็ห้ามหลุด32ก็มีเกณฑ์อยู่แค่นั้นนะอย่าหลุด32นะครับ ก็ตอนนี้สัญญาณกราฟ week นะฮะของกัลฟ์อิเล็กทริกนะฮะ ของ PPSC นะฮะ หรือตัวของ B.Grimm เนี่ย ก็เป็นขาขึ้นในระยะกลางนะเป็นสัญญาณซื้อในระยะกลางนะครับ แต่ยังไม่เป็นขาขึ้นนะขาขึ้นเนี่ย
ค่ะ
day เป็นขาขึ้นทั้งหมดนะฮะที่ขึ้นมาแรงๆนะฮะ
ค่ะ
ก็มันจะบอกแบบนี้นะครับว่าให้ ใครไม่ได้ซื้อมาจาก28 29 30เนี่ยให้รอซื้อแต่ใครซื้อมาจาก28
ค่ะ ค่ะ
29 30แล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หรือว่าติดอยู่ในอดีตเลยบอกว่าก็ถือได้เลยถือได้เลยนะถือได้เลยแต่ก็ต้องเจอการปรับฐานนู่นนี่นั่นเหมือนกับบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีนิวโลแล้วอะนะฮะ
อืม
อันนี้เป็นตัวของกัลฟ์อิเล็กทริกนะฮะ เราจะเอารายละเอียดทั้งหมดไปพูดให้ฟังในวันอาทิตย์
ค่ะค่ะ
ตามหัวข้อเลยนะครับก็จะเป็นหุ้น
<laughs> ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะบอกว่าทำไมมันไม่ใช่ธนาคาร
ค่ะ
ทำไมมันไม่ใช่น้ำมันนะฮะมันจะบอกได้หมดอะว่าทำไมมันไม่ใช่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่ใช่การลงทุนแต่มันเล่นเก็งกำไรอันเนี้ยได้นะฮะ ไม่ว่าแบงค์เขาจะทำอะไรเนี่ยนะครับก็แล้วแต่เนี่ยเขาก็ยังเป็นขาลงฮะมันไม่ได้เป็นขาขึ้น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ในระยะกลางระยะยาวระยะสั้นเนี่ยเป็นขึ้นนะ
ค่ะค่ะ
แต่กลางยาวเนี่ยเป็นลงอยู่นะครับรวมทั้งน้ำมันเนี่ยนะระยะยาวตลอด
อืม
life cycle ของมันเนี่ยเป็นขาลง
ค่ะ
นะ อันนี้ก็ต้องแยกแยะนะครับอันนี้ความมันเนี่ยมันก็จะอยู่ที่หุ้นไปขาลงได้แหละเวลามัน rebound นะฮะ
อืม
มันจะ rebound แรงนะครับแต่หุ้นขาขึ้นมันจะค่อยๆขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ความมันต่างกันนะฮะ ก็วัน อาทิตย์นะครับ
ค่ะวันอาทิตย์ที่
ก็เจอกันนะครับเจอกันก็จะเป็นทั้ง
ค่ะค่ะ
research ทั้งพื้นฐานทั้ง technical สั้นกลางยาว
ค่ะ
ครบถ้วนหมดเลย
<laughs>
ไปว่ากันเต็มๆวันนั้นเลยนะครับว่ามีวิธีเลือกหุ้นยังไงทำไมต้องเลือกแบบนี้แล้ว
ละ ค่ะ
ก็หลังจากนั้นก็ไปพิสูจน์กันอีก 5 ปี
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะใช่
10 ปี ว่าใช่ไหมใช่ไหมมันจริงไหมนะฮะ
อ่าฮะค่ะ เออใช่
การที่เราไม่เชื่อแล้วเราไปซื้อหุ้นธนาคารหุ้นน้ำมันเนี่ยตอนเนี้ย
อืมอืมอืม
เรามันเสียเวลาจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มันก็พิสูจน์กันยาวๆนะฮะ
อืม
การเล่นเก็งกำไรอะไรก็ได้ถูกไหม
ค่ะค่ะ
แต่สำหรับคนที่จะ ต้องการลงทุนเนี่ยอันนี้ก็ ลองไปฟังดูนะฮะ
ค่ะ
มันอาจจะบางคนอาจชอบลงทุนก็ไปฟังดูนะฮะ
ค่ะค่ะ
ก็มีเลือกหุ้นไปสักประมาณสัก10 ตัวได้แต่เขาจะบอกว่าชอบตัวไหนที่สุด
ค่ะ
สัก 3 ตัว
<laughs> ได้ได้
ครับ
มันต้องมีตัวที่เราชอบที่สุดเนาะเออ
แต่ตัว ชอบที่สุดแล้วก็
ว่าเราตามมันอืม
เราก็ชอบที่สุดแล้วก็ไม่ถือว่าซื้อตัวเดียวนะฮะ
ค่ะค่ะไม่ใช่
ก็เป็นเรื่องของความเสี่ยงก็คุณจะเวทน้ำหนักมันยังไงอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
เป็นว่าเป็นกระบวนการจัดพอร์ตแล้วกันนะฮะ
อืมค่ะค่ะ
แต่ทั้งหมดที่พูดวันอาทิตย์เนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้ซื้อเลยนะ
ค่ะค่ะพี่ให้ดูให้ดู
ต้องบอกก่อนจริงๆจริงๆแล้วเนี่ยส่งไปให้ทีนึงแล้วตอนที่สัมมนา
ใช่ใช่อัปเดต
บัญญัติ10ประการนั่นแหละนะฮะ
ค่ะ
แต่อันนี้จะไป ในทั้งหมดเนี่ยมันจะไป declare เลยว่าทำไมยังไม่ต้องซื้อ KCE
ค่ะค่ะ
สวัสดิ์เมืองไทยทำไมยังไม่ซื้อเพราะอะไรแต่ทำไมให้ซื้อกลุ่มบางกลุ่มอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวไปพูดกันวันที่ส่วนที่เฟกนะครับ
ค่ะ
มันเหมือนก็อย่างนี้ครับคือวันนี้เมื่อวานมันไม่เป็นแท่งแดงแล้ว volume ลดวันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะก็คือวันนี้เป็นแท่งเขียวด้วยแล้วก็
ค่ะ
volume บวกนะซึ่งเมื่อวานเราบอกแล้วว่าเฮ้ยแบบนี้มันไม่ใช่สัญญาณกลับตัวลงนะ
ค่ะ
แต่การขึ้นเนี่ยคิดว่าเหลืออีกไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
มันเหลือไม่เท่าไหร่หรอกกรอบข้างบนเนี่ยนะฮะมันอาจจะ888 900 904 910อะไรเนี่ยก็ได้นะแต่มันเหลือไม่เยอะเหลือไม่เยอะเพราะฉะนั้นมันบอกว่า
ค่ะ
คือวันนี้เรากลับขาตอนกลางวันเนี่ยนะครับตรง76 764 765ที่ออกรายการคุณม่อนนะ
11 โมง
แล้วเราก็บอกว่าอันนี้ต้องกลับก่อนคือใครที่ short มาจากข้างบนที่จะเล่นรอบกับ run trend นะให้ ล็อก profit ก่อนนะฮะ
ค่ะ
โดยสรุปว่า TFEX ตอนนี้มันเหลือระบบเดียวนะก็คือ swing trade ฮะเด้ง short ย่อ long ไม่ว่าใครจะ
อืม
short หรือใครจะ long เนี่ยนะครับมัน run trend อะไรไม่ได้นะ เพราะว่าสัญญาณไปเกิดสัญญาณ
ค่ะ
overbought เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ก็เลยจบในวันเนี่ยนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่า เราอาจจะเสี่ยง long นะฮะตอนที่มันมีสัญญาณ กลับจบขึ้นหนึ่งจริงๆเนี่ยนะ อาจจะ short ลงมานะครับเพื่อกลับมา long กลับที่ขึ้นสองนะฮะ
ค่ะ
ประมาณเนี้ยนะฮะ ก็ติดตามต่อไปนะ
ค่ะ
ส่วนทองคำเนี่ยมันก็ต้องการแค่1855นะ
ค่ะ
มันก็ไม่รู้อะไรของมันนะ
ค่ะ
มันก็ไม่ยังไม่ขึ้นไปนะมันก็ทำให้ก็ต้องอดทนรออยู่ดีนะครับเพราะนั้นถ้าจะเทรดสั้นๆเนี่ยนะครับ วันนี้มันก็เทรดค่อนข้างที่จะแคบนะฮะ
ค่ะ
มันไปทางไหนได้บ้าง มันถ้ามันแบบนี้นะแล้วมันแค่ขึ้นนิดเดียวเนี่ย สัญญาณซื้อมันเกิดมาจากแท่งเทียนเมื่อคืนแล้วก็ตอนนี้ Mass Oscillator เนี่ยมันก็เกิดส่งสัญญาณซื้อแล้วนะฮะ แต่มันต้องการแท่งเขียวแท่งคืนนี้อีกแท่งหนึ่งอ่ะเพราะนั้นนักลงทุนเราไปตัดสินใจดูว่าจะทำยังไงแต่ระบบของเราก็คือว่า
ค่ะ
เรา long ไปละนะฮะ
ค่ะ
850 860 870อะไรแล้วแต่เนี่ย เราตั้ง stop ไว้ที่1488เหมือนเดิม
ค่ะ
ก็มันไม่ได้ส่งสัญญาณว่ามันจะลงนะ แต่ที่ถูกคืนนี้มันควรจะขึ้นฮะ
<laughs>
ทีนี้ถ้าคืนนี้มันไม่ขึ้นมา
ค่ะ
<laughs> มันก็แปลกนะ
ค่ะ
มันแปลกอ่ะมันจะแปลกอ่ะซึ่งก็ต้องแบบ ระมัดระวังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
โครงสร้างของขาขึ้นไม่ได้เสียนะครับ ยังไม่ได้ต่ำกว่า1860เลยนะฮะ นะทั้ง time frame week time frame day 120เนี่ย ยังไม่เสียนะ
ค่ะ
โครงสร้างขาขึ้นยังไม่ได้เสียอะไรนะฮะ คือแค่คืนนี้ตัดสินกันคืนนี้นะฮะคืนนี้ถ้าเห็นบวกขึ้นไปสัก20เหรียญจากโลวันนี้นะครับก็
ค่ะ
วันจันทร์ก็น่าจะวิ่งระเบิดเถิดเทิงมั้งประมาณนี้นะ
ค่ะ
ครับ นี่ก็เป็นทองคำ
ก็ได้10-20 เหรียญทั้งบนทั้งล่าง sideway ตรงนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ มันก็ถ้าจะเล่นรอบอะนะฮะมันก็
ค่ะค่ะ
ต้องเสี่ยง long อย่างเมื่อวานมันลงไป1862นะเสี่ยง long มาก็ได้20เหรียญใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
นะครับสำหรับคนเล่นสั้นก็สามารถทำแบบนี้ได้นะฮะ
อืม
แต่วันนี้มันนิ่งมากนะ
ค่ะ มัน sideway sideway
นิ่งมากมันอาจจะ ใช่ใช่คือมันแค่18อ่ะ1855มันไม่ไปนะมันไปแค่1883
อืม ค่ะ
1885เนี่ยอีกแค่2จุด2เหรียญอ่ะมันไม่ไปเนี่ย คือถ้ามันไปตั้งแต่ตอนกลางวันเนี่ยมันก็สบายใจถูกไหม
ค่ะ
แต่คืนนี้มันไปเห็น1885เมื่อไหร่เนี่ยมันน่าจะ ขึ้นไปทะลุ 1,900
ค่ะอืม
นะครับก็ประมาณสัก25เหรียญจากโลวันนี้นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งมันก็กลายเป็นว่าถ้าเรา ไม่ถือรอเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าเราตกรถอ่ะ
ค่ะค่ะ
เป็นตกรถไปอย่างเงี้ย
อืม
ก็ถือต่อแล้วกันสำหรับคนเล่นรอบนะ
ค่ะค่ะ
ส่วนคนที่ day trade ก็ดูย่อ long นะฮะย่อ long ก็ไม่ควรจะต่ำกว่า low ของวันนี้นะฮะจริงๆไม่มีกติกาเลยหรอกครับก็คือ1873 1874อ่ะ ไม่ควรจะหลุดลงไปนะฮะ ก็ย่อก็ long นะจะได้10เหรียญอะไรก็ได้นะ
ค่ะ อืมอ่ะ
ก็คงประมาณนี้
ลุ้นๆกันเนาะเอาตลาดปิดแล้วนะคะวันนี้ตลาดปิดแล้วค่ะ
นะครับ ก็มันเป็นแท่งเขียวไง
ค่ะค่ะ
ถ้ามันเป็นแท่งแดงเนี่ยมันบอกได้เลยนะถ้ามันเป็นแท่งแดงแล้ว volume เนี่ยวันนี้ volume ก็ drop ลงมาด้วยนะ
ค่ะค่ะ
ถ้าวันนี้เป็นแท่งแดงแล้ว volume แบบนี้นะบอกได้เลยนะว่ามันจบรอบใหญ่เลยนะ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ละ
แต่เนี้ยต้องบอกว่ามันไม่จบครับมันมีโอกาสที่จะต่อยอดขึ้นไปอีกนะ
ค่ะค่ะ
ใน ที่เคยบอกไว้นะฮะ 2-3 เดือนเพราะนั้นนะไม่มีตกรถนะ
ค่ะค่ะ
วันที่ไปดูเราจะเห็นว่าโอ๊ยมีรถให้ขึ้นเยอะแยะ
โอเค
จะขึ้นคันไหน
ค่ะได้ได้ได้อ่ะ
จะขึ้นคันไหนนะฮะ
สุดยอดเลยค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูกันนะ
ค่ะค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ มีภาพที่นักลงทุนได้ตามกันนะสำหรับเรื่องราวของข้อมูลความรู้การลงทุนสำหรับวันอาทิตย์นักลงทุนที่จองไว้เรียบร้อยแล้วก็เจอกันที่โรงแรมเรเนซองส์เราส่งที่นั่งไปให้ทุกท่านเป็นวันอาทิตย์นะอย่าสับวันเป็นวันอาทิตย์นะคะแล้วก็ในส่วนของทางด้านออนไลน์ได้เตรียมความพร้อมในเรื่องราวของความรู้การลงทุน ดูได้เลยนะฮะ28 เรื่อง 28 เรื่องนะฮะสำคัญมากๆเลยนะฮะเราได้ใส่ท่านที่ยังไม่ได้ใส่ในออนไลน์ท่านสามารถโทรไปบอกน้องเขาได้นะฮะว่าไม่มีพี่เข้ามาเข้าไปได้นะที่เบอร์ 0864902823 หรือ @line BLLMI เจอกันวันอาทิตย์นะเจอกันวันอาทิตย์นะสำหรับข้อมูลการลงทุนส่วนทางด้านท่านที่เป็น VIP รายการ Business Line อะไรแนะนำด้วยนะจ๊ะให้ไปดูข้อมูลย้อนหลังนะ